ค่ะวันนี้เด้อ
ใส่ทับไปเลยครับเนี่ย
ลองสวมเบิ่งดูได้เสื้อมาฝากแม่ไร่นะจ้า
ครับวันนี้ก็ได้เสื้อมาฝากแม่ไลนะครับ เอฟ ซี บอกตามเลขหลานเนาะโอ้ยแอดมินก็ไปต่างจังหวัดเนาะเลยไม่ได้มาตามให้นะครับ
อืม
บ่
ต้องขออภัย
พอดีบ่
อืมพอดี
นานพอดีละบัดนี้
นะครับ ไปกรุงเทพมาไม่ทันนะครับผมเลยไม่ได้
โอ้
มาบ่ทันมื้อนั้น
มาตามคุณแม่ ต้องขออภัยนะครับผม
มาฮอดขมอเลขออกเนาะไปธุระมื้อนั้น
อืม
หวยแม่ก็ถือสองพันตัว
โอ
นั้่นสวัสดีค่ะ
เอาสวัสดีครับสวัสดีครับคุณแม่ครับ ลูกไม่ได้มานะฮะ
ถูกอยู่แม่นบ่
อ๋อแม่ถือสองพัน
อืม
ถูกสองพันอยู่
เลยเลขร้านอันลูก
อุ้ยคือโชคดีแท้
หลานเขย
หวยอังเออห้าหกตัวเดียวของเขา
โอ
โอ้
เต็มเต็มเลย
ย
โอ้ลูกไปกรุงเทพเลยไม่ได้มาโอ้เสียดายเสียดายครับ
อื
เอฟ ซี ครับ
อ
อืม
เขาให้ตามอยู่วันผมพวกผมมาวันเลขออกพอดีมันไม่ทัน
เลข
เลข
อืม
อีพ่อมาเก่ามา
วิ่งเขาเลขวิ่งเขาละเขามา
ครับ
ค่ะ
มาเก่ากับแม่ไกพ่อ
มาเขานำกัน
บัดแม่ก็เอาเลขอีพ่อใส่กันกับข้างร้านเลย
อืม ห้าหกตรงๆเลย
เออห้าหกตรงๆเลยของเขา
โอ้
เต็มเต็มเลย
มันออกหกห้าเนาะอืมถือว่าเข้าอยู่เนาะ
อืม แม่ก็ได้หาเก้าเด้บัด
เอาทั้งหมดทั้งล่างเลยบ่แม่ของแม่นี่
อืม
ลูกกลับหัวพร้อม
กลับหัว
ป๊าดติโธ่คือหมานแท้บัดนี้
โอ้
แม่ได้สองพันพอแล้วงวดนี้แม่ว่าจะถือกินแล้วงวดเดือนหลายปัน
ว้า ฮะ
ว่าจะถืออีกกินแล้วงวดนี้
คือว่ารูดแล้ว
งวดนี้ว่าจะถึกอีก
อืมแม่ลดแล้วเด้หลักหนึ่ง
วิ วิ่งตัวใดแม่
วิ่งกันปะ
วิ่งหนึ่งเหรอ
วิ่งหนึ่งแล้ว
โอ้
วิ่งหนึ่งลักหนึ่ง
อันหนึ่งเลยอันหนึ่งเออ
มันหนึ่งหยังแน่ล่ะแม่บัดนี้
ไม่กันหนึ่งแปดนี่น้ำตัวสิบหกเหมือนสันตัว
หนึ่งแปดแล้วก็สิบหกแล้วไม่หยังอีกแม่
อืม อืม เท่านั้นละ
ฮะ
บ่
วิ่งหนึ่ง วิ่งหนึ่งแค่นี้ป่ะแม่
อืมหนึ่งวิ่งหนึ่งเลย
สิบหกสิบเก้าวิ่งหนึ่งมันสิมีหนึ่งหนึ่งสองอ่ะวะ
หนึ่งสองก็เอาแม่มีหมดไหมแม่เล่นหมดนึกว่าหมดพันสี่
อ๋อ ลูดหนึ่งเลย
โอ้หนึ่งสองหนึ่งสาม
อืม
โอ้
โอ้ย
เก้าหนึ่งแม่ก็เล่นสิบเอ็ดแม่ก็เล่นไหม
หนึ่งสี่ หนึ่งห้า
เออ
อืม
ขอให้ติดหนึ่ง
ติดหนึ่ง
อื
เล่นข้างล่างข้างบนนำมันหลดพันสี่
ม โอ้โห
โอ้
<laughs> แม่เล่นเลยแม่
คือคักเถอะวะ
เริ่ม
เอาไปเอามาจากไหนแม่หนึ่งเนี่ยไปเอามาจากไหนครับ
ยอม
เอ้าหนึ่งก็
คักก็อี
พอ
อยู่กับ
พ่อ
นี่แล้วเจ้าเขาฟังน่ะ
อันอีพ่อนี่เด้
เออ
พอเลขมาศูนย์กับหนึ่ง
มาเรียกอยู่หุ่นก็คนก็มาหนึ่งอันเด้
เลขถูกคู่มันนั่นนะ
เออ
อืมมาหนึ่งกับศูนย์เด้
โอ
เด็กทั้้งอุดร
พอเลขข้องก็มาคือกันเลขที่นี่มาหนึ่งติดหนึ่งติดศูนย์เนาะ
เดี๋ยวตะลานนี่ อัน
ครับ
มันเป็นจังซี่
จะบอก
เลขลับหลานเขย
อืมอืมร้านจะมาบอก
เลขเลขเขาเนี่ยเขาจะเอาตัวท้ายมาเฮ็ด
ใครใครมาสุดท้ายมือ
เห็นไหม พอจะจะฟัง
สองสามมือใครใครจะมา
ครับ
ลูกปินน่ะ
อื
ให้มา
ม ก็คือว่า เลขลับหลานเขยนี่เขางวดที่แล้วห้าหกหกห้าเลยใช่ไหมครับแม่
อืมเต็มเต็มนะทำเลย
โอ
แม่เสียดายว่าซั่น
้ แม่ได้แค่สองพัน
เสียดายว่าซั่น
แม่ได้สองพัน
โอ้ยก็ยังดีนะแม่เนาะ
อืม
อืม
งวดนี้เขาได้มาหรือยังครับแม่
บ่อันนี้บอกอยู่
อ
เดี๋ยวสิมา
ื ม
คือมาอยู่
ตามอีกอยู่เด้ออย่าฟ้าวไปเกี่ยวข้าวเด้อบัดนี้
ครับทีนี้จะเจอกันอีกไหมเนี่ย
เออ
เออ
<laughs> เดี๋ยวไปเกี่ยวข้าวแล้วเนี่ย
เจอ
เกี่ยวข้าวมื้อใดก็แม่
เจอ เจอ
ครับ
ต้องเจอแม่
เฮ็ดดูปากกามา
โอ
เอออย่าให้หลุดเด้
ของกันน่ะ
้
อ
อืม
ปากกาปากกามาลองดูเขาเฮ็ดสูตรของเขา
รถนี่แม่ว่าจะถืออยู่ในงวดนี่
ของเขามันเขาคู่กัน
ฮะ
งวดนี่สิถือคือกันงวดนี่
บ่บ่บ่ลองดู เขาจำสูตรเขาได้อยู่
วันนี้ก็จะถืออีกเหรอครับแม่
อ่า
เอามาประกอบของเฮานะ
วันหนึ่งแม่ก็ถือเด้
บ่บ่
โอ
บ่เคย้เฮ็ดมันบ่ได้จำของเขาออกมาเบิ่ง
เขาก็เฮ็ดสูตรคือกันบ่แม่
บ่เขาสิมีหม้องของเขาอยู่แต่ว่าเขาสิ
เออเขามีหม้องของเขา
มันสิเข้าของเขาว่า
เมื่อ
เขาได้เลขลับมาบ่
อืม
อืม
อืมก็คือเลขเนี่ยเป็นเลขของหลานเขย
เอาอืมเอาเอาเจ็ดแปดนำซะเขียนไว้เจ็ดแปดนี่
อืมมีเพิ่ม
เจ็ด เจ็ดแปดด้วย
มาแต่ไสแม่ตัวนี้ พิเศษบ่
พิเศษ
พิเศษเจ็ดแปด
อืมกับแปดกับสี่แปดนี่นำเลยสองคู่
มาเน้นแล้วแม่นบ่นี่
อืมเน้นละ
แต่ว่าเลขเลขของพี่สาวนี่คือหลุดเนาะแม่เนาะงวดเมื่อกี้เนาะ
หลุดดอก หลุดหลุดเขาบ่ได้
เพิ่นเข้ามาจักงวดแล้วแม่
ฮะ
เพิ่นเข้าจักงวดจั่งหลุด
หวยหลายงวดดอกว่าแต่หลุดมื้อนี้แหละงวดหนึ่งหั่นน่ะมันได้หกเจ็ดพันพุ่นแล้วมั้ง
อื
งวดนี้
ม
ได้มาคักแล้วแม่นบ่งวดนี้เพิ่นบ่ได้มา
มันหลุด ได้มาอยู่โดนๆพุ่นล่ะ
อืมบ่ทันฮอด
อันนี้ฮอด
ใกล้ๆวันนะแม่เนาะ
ใกล้ๆวัน
<coughs> สิมีแต่เลขแม่เราเนาะค่ะมื้อนี้ฝันบ่ค่ะ
แม่บ่ฝันแหม
เอาสูตรเลย
แม่บ่ฝันเอาสูตรเลย
สูตรเลย
อืม
บ่หั้นก็ได้ทั้งบนทั้งล่าง
อืมแม่ก็ได้
เลขอิหยังเลขสูตรหรือเลขฝันบ่หั้น
แม่บ่ได้ฝันแล้ว
สูตรเลย
สูตรเลย มักแม่มัก
อืม
ความมัก เทวดาเพิ่นสิโตนติเพิ่นได้ให้แม่ถือ
ผู้เสียดาย
อืมแม่นอยู่ดอกเนาะ <laughs>
เสียดายเนาะเลขเลขหลานเขยเนาะแม่เนาะเสียดายเนาะ
แม่ว่าอยู่สิเอาคักๆอยู่นะว่าติงวดนี้ล่ะว่าติ
เออ อืม อืม งวดนี้แม่ก็จะได้เด้งวด
ว่า
หลังจากว่าได้ซื้อโดนเนาะ
อืม อืมแม่บ่ได้ซื้อโดน
เออ
แม่เล่นแม่เล่นหนักหนักเลย
โอ้โห
พัน
เออ <laughs>
พันเทินพุ่นเด้
แสดงว่าความมีความมั่นใจสูงเลย
เทื่อละพันบาท
อืมสูง
เออ <laughs>
ได้แท้แล้วงวดนี้
โอ้โห
ได้แล้วงวดหนึ่งงวดนี้นี่ก็ดีได้
ปาด
อืม เพราะเราก็มีเงินซื้อเนาะแม่เนาะแต่กี้บ่ได้ซื้อจักเที่ยบอกเขา
อืม บ่แม่บ่ได้ซื้อ
มันหมานเด้อบาดนี้
มันมานนั่น
งวดนี้มีความมั่นใจสูงเลย
อืมสิบหกคืออยู่เด้สิบหกแม่ก็เล่นแล้วเด้
เออ
ป้า
อืมสิบหกสิบแปดแม่ก็เล่นแล้ว
อืม
มันไม่เล่นหลายเลยแม่แม่นบ่
โอ้สุดยอด
<laughs> มี
เล่นนำหมู่อีก
สุดยอด
มีทุนแล้วนะแม่เนาะ
อืมนำอาจารย์เพิ่นก็บอกมาอีกเมียพ่ออาจารย์ไผ
อืม
เออ
เพิ่นก็เล่นสองสี่สองสี่นี่สองสองสามนี่เพิ่นก็เล่นหนึ่งแปดเพิ่นก็เล่นสามคู่เพิ่นถูกสามหมื่น แม่อาจารย์พ่อพ่ออาจารย์ไพ่
งวดบ่หันบ่
อืม
เพิ่นให้ตัวใดอาจารย์ไพ
พ่ออาจารย์ไพ่น่ะเพิ่นก็บอกหนึ่งแปดนี่
อืม
สามสอง
อืม
อืม
งวดนี้เหรอครับแม่
สามสอง
อืมหนึ่งแปดก็เอองวดนี่นะมันนำมาแล้ว
โอ
แม่ซื้
้
แม่ก็เล่นน้ำเพิ่นคือกันเด้บัดนี้
อนำเพิ่นบ่ แม่ซื้อตัวไหนนำเพิ่น
แม่ก็เล่นน้ำเพิ่นนั่นล่ะหนึ่งแปดนี่ล่ะกับสามสองนี่อืมสองสี่นี่มันให้สามคู่
อืม สามสองกับสองสี่
ว่ามันถือสามหมื่น
อื
เลขอาจารย์แม่นบ่นี่
ม
พ่อลูกพ่ออันพ่อมันเป็นอันนี้ อาจารย์ไพ่ยี่ผีอุดรนี่หมองมัมองค์
อืม
เรียนอยู่อุดร
ครับ
เพิ่นสูตรบ่แม่หรือเพิ่นฝัน
เพิ่นก็ฝันแล้วผู้ใดบ่เอาไม้เพิ่น
อืม
อืม
อืมหากับเก็ดเห็นบ่
อืม
หาตัวใส่เลย้หากับเก็ด
โอ คุณพ่อหายไปโดน
<laughs> ของคุณพ่อกัน
มาแต่แม่ เอฟ ซีตามหาอยู่
เดี๋ยวมันแม่น
ประกันหากับเจ็ดหาตัวได้เลย
โอ้มีแต่เซียนนะครับ อยู่ที่นี่ เอาแม่โชว์
เสียน
แม่ยกให้แน่
ตัวเลขหน่อย
มีแต่เสียนเด้
โอ้เขาตัด เขาตัดหญ้าพอดี
อืม
ตัดหญ้าบ่ฮะ
โอ้
เออตัดหญ้า
โอ้ย
เนี่ย
พอดี
ขออภัย
เนี่ยเนี่ย
นะ
เด้อบัดนี้
เนี่ย
ครับยังไงต้องขออภัยเนาะเสียงอาจจะดังนิดนึงนะครับเอฟ
เนี่ยเรียกสูตรเรียกสูตรล่างเขาเข้ามาใส่กัน
ซีครับ
อืม
เพราะว่าอยู่กลางหมู่บ้านนะครับอาจ
เนี่ยเรียก
นี่
จะเสียงดัง
เนี่ย
บ่ล่ะลูก
นะฮะ
ของเขาอยู่ดอกถืออยู่ดอก
โอ้ เอฟ ซี แคปหน้าจอไว้นะครับผม แนวทางของแม่ไลนะครับ แม่รูดหลักหนึ่งเลยนะครับเนาะ
เออแม่เป็นรักหนึ่งละ
อืม ครับ
แม่ชอบวิ่งหนึ่งหนึ่งกับศูนย์แต่
อืม
เน้น
ส่วนมากจะรูดหนึ่งเป็นหลักนะคะ คือแม่จัดไว้แล้ว
ครับ
อ่า จัดไว้แล้วฝันดีป่ะเนาะจัดไว้แล้ว
แม่อันนี้ฝันตัวนี้มันนี่เสี่ยง
คันได้ฝัน โอ้เด็ด
โอ้ เดี๋ยวจะมาย้ำอีกทีนึงเนาะแม่เนาะ
ค่ะ
อืม
ครับก็เป็นแนวทางของแม่ไลนะครับเอฟ
แม่ไล
ซี ครับ
ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ เป็นแนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ
ครับ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล